เอาล่ะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม XCOM Enemy Unknown นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยไกด์ของ XCOM อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงไกด์นะครับแนวทางการอัพสกิลนะครับของคลาสสุดท้ายที่มีอยู่นะครับก็คือคลาส Sniper นะครับซึ่งเป็นคลาสที่สำคัญที่สุดนะครับผมมองว่าต่อทีมนะครับเป็นคลาสที่โหดที่สุดนะครับและเป็นตัวแบกทีมในบางครั้งด้วย ถ้าเราอัพสกิลดีๆ แล้วก็วางตำแหน่งเขาดีๆเนี่ยเขาจะเป็นตัวแบกทีมได้ดีเลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มจากสกิลของเขาหรือ ability กันก่อนนะครับผม เริ่มแรกมานะครับผมสกิลของเออทาง Sniper เนี่ยนะครับจะเริ่มมาด้วยสกิลบังคับนะครับเขาจะมีมาให้อยู่แล้วก็คือ Headshot นะครับผม Headshot เนี่ยนะครับผมเล็งศัตรูที่หัวหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็ยิงออกไปนะครับเพิ่มโอกาสนะครับติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้สอง turn ต่อหนึ่งครั้งนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ายิงแม่นขึ้นเล็งหัวนั่นแหละนะครับเพราะเขาบังคับอัพเป็นสกิลแรกของคลาสนะครับเมื่อเลื่อนยศมานะครับเป็น Corporal นะครับก็จะมีให้อัพสองสกิลนะครับก็คือ Snapshot กับ Squad Sight นะครับ Snapshot เนี่ยนะครับจะทำให้สามารถเดินนะครับและยิงปืนไรเฟิลใน turn เดียวกันได้ แต่จะลดความแม่นยำลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Squad Sight นะครับสกิลนี้นะครับจะเพิ่มระยะยิงนะครับให้กับ sniper นะครับเท่าที่ระยะสายตาของเพื่อนเรามองเห็นหรือว่าขึ้นรูปหัวกะโหลกนั่นเองนะครับหัวเอเลี่ยนนะครับผมในสองสกิลนี้นะครับเอ่อถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเป็นสายเดินยิงนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่สายปักหลัก พูดถ้าให้สมมุติก็จะเป็นแนวคล้ายๆเรื่อง The Shooter นะครับที่มาร์ควอลเบิร์กแสดงแบบนั้นเลยครับเป็นสายบู๊นะครับยิงก็ค่อนข้างแม่นนะครับแล้วก็บู๊ได้ในระยะประชิดเดินยิงเดินลุยนะครับแต่ถ้าเป็นสายที่สอง Squad Sight เนี่ยจะเป็น sniper สายอยู่กับที่นะครับคอยหาจุดเหมาะๆนะครับยิงตั้งหลักยิงอย่างเดียวเลยยิงได้ไกลนะครับแล้วก็ยิงแรงนะครับเอ่อถ้าจะให้เปรียบก็ประมาณ sniper ในเรื่องของ Saving Private นะครับที่อยู่ในทีมของพระเอกจะเป็นแนวๆนั้นครับก็คือไปหาที่ที่มันเหมาะสมคอยเล็งยิงนะครับเป็นตัวเก็บอยู่เบื้องหลังนะครับประมาณนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆถนัดนะครับสไตล์จะเป็น sniper บูแหลกก็ได้หรือจะเป็นแบบแนวซุ่มอยู่กับที่คอยยิงคอยเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับเอาละนะครับพอขึ้นยศ Sergeant นะครับ จะมีสกิลให้อัพสองสกิลก็คือ Gunslinger นะครับกับ Damn Good Ground นะครับเอ่อ Gunslinger นะครับสกิลนี้จะเพิ่มความเสียหายเวลาโจมตีด้วยปืนสั้น นะครับบวกสอง นะครับก็พูดง่ายๆมันจะไป combo กับพวกสกิล แรกนะครับก็คือเดินยิงไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับแล้วก็ ปืนสั้นเนี่ยหลังๆก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับถ้าเป็นปืนสั้นพวกพลาสมานะครับถ้าเป็นสายซุ่มยิงก็ดีนะครับลุยได้ก็ดีนะครับก็ควรอัพสกิลแรกมาทั้งสองอันนะครับคือเดินไปด้วยยิงไปด้วยถ้าเจอตีโอบหรือระยะประชิดเนี่ยก็ใช้ปืนสั้นเปลี่ยนเป็นปืนสั้นในการยิงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอัพ Damn Good Ground นะครับ สกิลนี้จะบวกความแม่นยำอีกสิบนะครับป้องกันอีกสิบ นะครับเมื่อ โจมตีเป้าหมายนะครับ ที่อยู่ต่ำกว่าเราหรือว่าเป้าหมายที่อยู่ต่ำกว่าเราโจมตีตัวเราก็จะบวกพลังป้องกันไปสิบ นะครับสกิลนี้เนี่ยนะครับอย่างตัวของผมเนี่ยนะครับจะเล่นสายนี้เพราะว่าจะเป็นสายตั้งหลักการยิงนะครับ การได้สกิลนี้มานะครับเมื่อตอนหลังเรามี ชุดชุดเกราะนะครับเป็น skeleton armor นะครับจะเป็นชุดเกราะที่สามารถปีนขึ้นที่สูงได้ส่วนตอนหลังเนี่ยถ้าวิจัยเป็นชุดเกราะไอพ่นได้เนี่ยก็จะลอยสามารถลอยขึ้นไปบนที่สูงได้เลยนะครับน่าสามารถจะอยู่แถวหลังนะครับไล่เพื่อนเข้าไปบู๊แล้วคอยเก็บ นะครับตามแบบในคลิปที่ผมเล่นเลยนะครับ snipe สายแถวที่สองนะครับทั้งนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบนะครับถ้าเป็นสายบู๊แหลกก็ แถวแรกนะครับถ้าเป็นสายซุ่มสายยิงคอยเก็บ kill ตัวแบกทีมตัวความหวังตัวยิงแรงอย่างเงี้ยก็เล่นเป็นสายที่สอง ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะ combo ก็ได้นะครับบุ้งนี้บวกความแม่นแล้วก็มาปืนสั้นก็ได้ทั้งนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณาเอา นะครับพอเลื่อนยศมานะครับ Lieutenant นะครับ เมื่อเป็นร้อยตรีนะครับจะได้สกิลให้อัพสองสกิลก็คืออ่า Disabling Shot กับ Battle Scanner นะครับ สกิลแรกนะครับจะยิงกระสุนช็อตทำให้ปืนและระบบอาวุธของศัตรูเนี่ยเสียหาย เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อเรายิงกระสุนตัวนี้ไปเนี่ยมันจะเกิดการอุบัติเหตุต่ออาวุธฝ่ายตรงข้ามหรืออาวุธของเอเลี่ยนนะครับทำให้เอเลี่ยนเนี่ยไม่สามารถจะใช้อาวุธได้สองครั้งนะครับ พูดง่ายๆว่า ป่วนนะครับสายป่วนสายเปรี้ยวนะครับยิงไปช็อต stun ไว้ก่อนอย่างเดียวเลย นะครับไม่ต้องเอ่อเหมือน save เพื่อนแถวหน้าด้วยในกรณีที่ตกอยู่ในในดงของเอเลี่ยนแล้วกำลังจะถูก kill อย่างเงี้ยก็ให้ snipe ยิงปืนช็อตไปก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นการหยุดยั้งอาวุธของฝ่ายตรงข้าม นะครับส่วนสกิลที่สองเนี่ย Battle Scanner เนี่ย นะครับจะได้ระเบิดสแกน นะครับสองลูกนะครับสามารถใช้ได้นะครับสองลูกต่อหนึ่งภารกิจที่เราไปทำ นะครับถามว่ามันเป็น skill ที่ดีทั้งคู่ไหมบอกได้เลยว่าเป็น skill ที่ดีทั้งคู่นะครับแต่สไตล์การเล่นเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆจะพิจารณาในการอัพนะครับอย่างผมเนี่ยบางทีเข้าที่ที่มันค่อนข้างจะอับนะครับหรือเป็นที่ที่ว่า เอ่อเอเลี่ยนระดับสูงเยอะนะครับในระดับความยากปานกลางขึ้นไปหรือคลาสสิกขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องใช้สแกนเนอร์ในการเฟี้ยงเข้าไปดูก่อนนะครับในการที่จะเราจะได้วางกำหนดยุทธศาสตร์เป้าหมายนะครับแล้วก็ฐานของเราเข้าตีได้ถูกต้องนะครับโดยไม่โดนเอเลี่ยนเซอร์ไพรส์แล้วก็ล้อมมาตีเราทีหลังนะอาจจะทำให้ตายหมดยกทีมได้นะครับ skill แรกก็จำเป็นในการที่จะยิงไปป่วนนะครับเอเลี่ยนในกรณีที่เพื่อนเราตกอยู่ในอันตรายหรือว่าเราต้องการที่จะหยุดยั้งนะครับอาวุธของฝั่งเอเลี่ยนเพื่อจะจับตัวเอเลี่ยนมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อนๆก็ลองพิจารณาการอัพดูนะครับตามความถนัด นะครับเมื่อขึ้น Captain นะครับ ร้อยเอกนะครับจะมี skill ให้อัพสองอันก็คือ Executioner นะครับกับ Opportunist นะครับ skill แรก นะครับจะเพิ่มความแม่นยำบวกสิบเมื่อโจมตีเป้าหมายที่เลือดต่ำกว่าครึ่ง นะครับ skill ที่สอง นะครับจะใช้ Overwatch โดยที่ไม่เสียความแม่นยำ นะครับ ทีนี้นะครับ ถามว่ามันโหดทั้งคู่ไหมมันก็โหดนะครับถ้าเกิดจะเก็บ kill ในกรณีที่เลือดเหลือครึ่งนึงเนี่ย ยังไงก็ บวกความแม่นยำเพิ่มนะครับเพิ่มโอกาสในการโดนสูงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ sniper ได้ kill ไปเลยนะครับแต่ถ้าจะเป็น skill Opportunist เนี่ยนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับสามารถ Overwatch ได้โดยที่ไม่เสียความแม่นยำเนี่ย ในกรณีฉุกเฉินนะครับในการที่เราตั้งรับ Overwatch ให้เอเลี่ยนเข้ามาเนี่ยบางทีเราตีโต้ด้วย snipe เนี่ยเกมพลิกได้เลยนะครับในหลายๆ ครั้ง ที่เพื่อนๆได้ติดตามผมเล่นนะครับในโหมดเนื้อเรื่องนะครับบางทีเนี่ยเอเลี่ยนเข้ามาล้อมเราแล้วเข้ามาโดน snipe Overwatch เนี่ยจากที่สูงเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับและไม่เสียความแม่นยำคือมีโอกาสที่จะโดนสูงมาก นะครับทำให้เราเนี่ย ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็โต้กลับได้ทันทีใน turn หน้า นะครับถือว่ามีประโยชน์ทั้งสอง skill นะทั้งนี้ก็เพื่อนๆก็ลองไปผสมอัพดูตามความถนัดและสไตล์การเล่นเอานะครับ พอขึ้นนะครับ Major นะครับ จะไม่มีให้เราอัพนะครับ เขาจะบังคับอัพนะครับ ก็คือที่กำบังครึ่งตัวจะนับเป็นโบนัสเต็มตัว นั่นจะเป็นการสร้างความเหนียวให้กับ sniper เมื่ออยู่บนพื้นดินนะครับ ในกรณีที่เราหลบอยู่ในที่กำบังครึ่งตัวนะครับ แต่เราจะได้โบนัสแบบ เต็มตัวเลย นั่นทำให้ sniper เราโดนยิงตายยากมากๆนะครับ แล้วก็โดน โดนเอเลี่ยนเนี่ยยิงเราโดนยากมากขึ้น นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปเลือกนะครับเขาบังคับนะพอขึ้น colonel นะครับเมื่อพอขึ้นเป็นผู้พันเนี่ยนะครับยศสูงสุดจะมี skill อัพสองอันนะครับ ก็คือ In the Zone นะครับกับ Double Tap นะครับ skill เอ่อ In the Zone เนี่ย จะอ่าพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดศัตรูเนี่ย อ่าตีโอบนะครับ ตัวเรานะครับ หรือ ไม่เข้าที่กำบังหรืออะไรแบบเนี้ยเท่ากับว่า action นั้นหรือว่าไอไอการยิงของเราครั้งนั้นเนี่ย ฟรี ถ้าเราฆ่าศัตรูที่แบบวิ่งมาโอบเราหรือว่าไม่ได้อยู่ในที่กำบังเนี่ยเรายิงเข้าไปยิงตายไปแล้วปุ๊บ เท่ากับ การยิงครั้งนั้นเราฟรีเลยก็ได้ยิงต่อนะครับ อาจจะ combo กับพวก skill ข้างบนก็ได้นะครับ ส่วน Double Tap เนี่ย นะครับ ถ้าเราไม่เดิน นะครับ ถ้าเราไม่เดินจะสามารถยิงได้ถึงสองครั้ง นะครับ คือพูดง่ายๆว่า มันโหดทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นสายแบบผมมาก็คือสายยืนอยู่กับที่สายยิงเนี่ย ผมแนะนำให้อัพ Double Tap นะครับ นรกแตกแน่นอนนะครับ เพราะว่ายิงแรงยิงแม่นแล้วไม่ต้องขยับนะครับ แค่วางกำลังเพื่อนให้ดีๆ แล้วก็อย่าอยู่ไกลจากเพื่อนมากเกินไปนะครับ ติดเครื่องไอพ่นให้เขาขึ้นมาอยู่บนที่สูงแล้วยิงสอยอย่างเดียว นะครับ แต่ถ้าใครเล่นสายปืนสั้นมานะครับ ผมแนะนำ In the Zone เลยครับ ในการที่เราเข้าไปตีโอบฝั่งตรงข้ามเดินไปด้วยยิงไปด้วยนะครับ skill นี้โหดทั้งคู่นะครับ sniper ต้องอัพพิถีพิถันนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเป็นตัวที่จะแบกทีมเราและเป็นตัวความหวังนะครับ ในกรณีที่บางครั้งเราเพลี่ยงพล้ำเนี่ย ตัว sniper เนี่ยจะเป็นตัวแบกทีมชั้นดีนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหาเกราะแล้วก็ปืนดีๆให้เขาก่อนเป็นคนแรก นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ไกด์นะครับแนวทางการอัพสกิลของ sniper ก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ครบทุกคลาสแล้วเพื่อนๆสามารถนำไปเป็นแนวทางในการ อัพแล้วก็เล่นได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไกด์หน้าผมจะมีไกด์อะไรของ XCOM มาเสริมให้อีก นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงจะไม่เกินอีกสักไกด์สองไกด์ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ไม่ไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับ โอเคครับหากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็ชอบใจสามารถกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับให้กับผมได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ Guide XCOM ไกด์หน้านะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ